ขายถูกคัน
ฮะ
ขายถูกรอบประตู
ได้ดิเหรอ
พี่เอก
นะให้ค่าน้ำมัน
เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คโลให้นะพี่ พี่เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายเช็คโลให้ก่อนนะ
ไหน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายเช็คโลให้ก่อนนะ
เออ
ตอนนี้เรามาถึง location นะเพราะว่า เราจะมีถ่ายรอบดึก ก็เลยอยากจะถ่ายคลิป
ทีนี้ก็ตั้งค้นหาแล้ว
เข้าไปสำรวจก่อนนะครับ วันนี้มากับพี่เอกเพจโกดอาวแล้วก็พี่โอ บรรเทาทุกข์ผีนะครับ เราจะมีไลฟ์รอบดึกกัน
บุหรี่พี่อะ
เราเพิ่งมาถึงแล้วก็เลยอยากจะเข้าไปสำรวจ location ก่อน ว่ามีคนหรือมีอันตรายอะไรไหม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
ปอง
อิสลามนะครับเขาเรียกกันว่าบ้านอิสลาม
ข้อ เพื่อเพื่ออะไร
มีเหตุการณ์
ปองข้าว
<coughs> ฆาตกรรมโดนฆาตกรรมนะครับโดนยิงยกครัวนะ ห้าร่างนะครับ ซึ่งเป็นข่าวไม่ได้ คือ มันดังมากจน แต่ก่อนคนแถวนี้เขารู้จักตอนที่ว่าสื่อมันยังไม่ดังอ่ะ เขา
คือดีครับ
เขารู้แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังทุกครั้งที่เรามาเราจะ เราจะถามประวัติเขา
ไปแล้วมีไฟ
ซึ่งครั้งแรกครั้งแรกตอนที่เอ้ยคือครั้งแรกที่เรามาเราถามประวัติพี่โรงงานตรงข้าม
ไป
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
โคราชเกินแล้ว
แล้วก็มันก็ตรงกับที่เราได้ยินมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะครับ เป็นเมียน้อย เป็นเป็นเมียน้อยเขาแล้วเมียหลวงเขาจับได้นะครับเขาก็เลยมาสั่งเก็บ ยกครัวเลยยิง ยิงทิ้งเสียชีวิต ห้าคน มีเด็กด้วยแล้วก็มีพ่อแม่ของผู้หญิง ตอนนี้เราไปเช็ค location กันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมเคยมาถ่ายแล้วประมาณสองครั้งสามสองครั้ง ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเยอะมากบ่อยมากเหมือนกัน
เขาเอาไว้นี่ไหม แล้วแม่มันได้นี่มันก็ มีผู้ขับนะ ผู้ขับที่เรือ
จริงๆมันมันสว่างได้กว่านี้นะไฟ หรือว่าได้แค่นี้วะ พื้นที่มันกว้างแหละมันก็เลยดู ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวบ้านมาเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยคุ้นเคยและเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะสำหรับ location นี้ พื้นที่หลังบ้าน เอ่อเขาจะ มีเพจน้องมาเขาบอกว่า มีรังผึ้งรังใหญ่มาก อยู่ข้างหลังบ้านตรงนู้น ในช่วงที่เป็นทางเดิน ฝั่งประตูด้านหลัง มีรังผึ้งรังใหญ่เขาบอกว่าไม่ให้เดินเข้าไป นะครับ เราจะเข้าตรงนี้กัน เราจะมาเช็ค location เช็คความเรียบร้อยเช็คคน เช็คทุกอย่าง ก่อนถ่ายจริง
กลางวันมันก็ไม่กระพริบ
มีเสียงพี่เอก กองเราจะตั้งไว้หน้าบ้านตั้งอยู่หน้าบ้านนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
สวัสดีครับ หรือสภาพยังเหมือนเดิม ยังวังเวงเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ จะมีคนบอกคนนะครับ หืม มันมีเสียงเดิน มีคนหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้มีเสียงคนข้างบนนะครับ มีคนหรือเปล่าครับ หึ หึ เฮ้ย อะไรอ่ะ หึ ใครครับ อุ้ยอุ้ยขนลุกเลย เมื่อกี้อะไรผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนหรือเปล่าครับ อุ้ยจะเดินได้ยินแน่เลย สวัสดีครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ ใครครับเมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมีอะไรแล้วแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอีกอะ เอาแล้ว มาเช็คโลโดนตลอดเลยกู เมื่อกี้ตาฝาดก็ได้วะเดี๋ยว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 จะไปย้อนดูว่าคือมันคืออะไร ผมสงสัยผมไม่ไม่แน่ใจว่า กล้องเห็นไหมแต่เมื่อกี้ผมเห็นตาเปล่าตอนตอนตอนที่ ผมเห็นมันโผล่มาตรงเนี้ย ไม่รู้คืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนดู อ่ะผมอาจจะตาฝาดก็ได้ เฮ้ยแม่งเฮ้ย ระแวงนะ ข้างล่างไม่มีอะไร ฝั่งนี้เป็นห้อง จะมีอยู่ประมาณสองสามห้องนะครับ จะเป็นห้องเจ้าของบ้านแล้วก็ ซ้ายมือจะเป็นห้องลูกเขานะครับ ซึ่งเสียทั้งบ้านเลยนะครับ ฮึ ฮึ เสียงใครวะ เสียงใคร ใครครับ ใครอยู่ข้างในครับ พี่คนหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ พี่ครับ มีคนอยู่ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อืม อืมอืมอีกแล้วกู แม่งเอ้ย กูเห็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหขนเขาลุกอืม ใครวะ อืมโคตรชัดเลย เฮ้ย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  ผมแค่มาถ่ายรายการนะครับมีคนหรือเปล่า มันชัดไปนะ มีคนบอกคนนะครับ เฮ้ย อุ้ย เสียงไม่ได้ ดีนกันใช่ไหม ผมว่าใช่ผมว่าใช่นะเนี่ย มันลั่นได้ไง อืมนั่นไงกลัวแล้วเชียว ไม่น่าใช่คนละ โอ้เสียวเสียว ระแวงไปหมดแล้ว ทะลึ่งเข้ามาคนเดียวแล้ว แม่ง โอเค ห้องป่ะ ตอนนี้พี่เอกพี่เอกพี่เอกอยู่ข้างล่างนะ เรารอถ่ายกัน เสียงใครวะไม่มีคนอีก ไฟก็วูบดีด้วย แปลกวันนี้วันนี้แปลก วันนี้แปลกมากเลย เสียงเมื่อกี้ โอ้แค่เสียงไม่ใช่แต่แต่ที่เห็นสองรอบเมื่อกี้ ยังแปลกโคตรชัดเลย โอ้ยหืมโอ้ยเมื่อกี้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 ไรอ๋อกล้องมันดับกล้องมันดับ อีมันดับเองเฉยเลยเครื่องร้อนมั้ง เพราะผมเปิด จี พี เอส เปิด จี พี เอส ขับรถมานะ กล้องมันดับเดี๋ยวถ่ายถ่ายต่อ เพราะต้อง เนี่ยเวลาไม่ถ่ายคือผมเคยไปเช็ค location แล้วไม่ถ่ายไม่ถ่ายคลิปเก็บไว้อะมันชอบเจออะไรแปลกๆแล้วผมผมไม่รู้ ว่า คือมัน อยากให้คนเห็นอะ บางทีผีมันหลอกแล้ว คือกล้องไม่เห็นอะ เป็นอย่างนั้นอะ ก็เลยอยากแบบถ่ายเก็บตอนสำรวจ location เนี่ยเพราะ มันได้ feel แบบคนเดียวแล้วไม่ผมไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ ก็เลยถ่ายคลิปนี้ด้วย ตรงนี้วันนี้แปลกกล้องดับด้วยแล้วก็เจออะไรหลายอย่างเลย เฮ้ย เฮ้ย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 อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ห้องนี้เหรอ พอพอพอ พอ อืมผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เห็นห้องนี้สองรอบแล้ว นี่เป็นห้องลูกสาวเขาดิ ผมผมว่า ถ้าผมกลับไปดูย้อนผมว่าผมว่าเห็น ผมว่ากล้องต้องเห็น กล้องต้องเห็นเหมือนตาผม ผมไม่รู้มันจะชัดแค่ไหนแต่ผมว่ากล้องน่าจะเห็น พอละพอละพอละ ไม่ไหวละ อุ้ย พอพอพอ พอแล้วพอแล้ว แค่แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว พี่เอกโคตรแรงพี่พี่พี่ผมเจอพี่